คีมล็อกไม่ถึง เจ็ดสิบ บาทของ ZICKO แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ชิ้นงานเนี่ยเป็น ซี อาร์ วี ก็คือวัสดุที่นิยมเอามาทำเครื่องมือช่าง มันจะมีความแข็งความทนเฉพาะตัวนะ นี่แล้วดูเนื้องาน ถ้าฟันตรงนี้คม เวลาเราไปจับชิ้นงานเนี่ยมันจะจับอยู่ได้ดี เออ อันเนี้ยฟันคมและแข็งใช้ได้ ทุกคนดูความแตกต่างนะ อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบ อันเนี้ยไม่ถึง เจ็ดสิบ บาท เห็นไหมว่าหัวจับนะมันมีขนาดที่ต่างกัน ความเล็กความใหญ่ก็มีผลต่อความทนทานในการใช้งาน แต่ถ้าขึ้นชื่อว่าคีมล็อกแล้วเอาไว้หนีบจับชิ้นงานเพื่อที่ให้เราทำงานอย่างอื่นได้สะดวกยิ่งขึ้นนะ อันนี้มันตอบโจทย์เลยเพราะราคามันโคตรดี ไอหัวน็อตที่เอาไว้เลื่อนปากจับตรงเนี้ย เออ มันหมุนใช้งานง่ายใช้ได้ไม่ฝืดมากนะ เวลาเราบีบจับชิ้นงานไปแล้ว ตรงนี้คือจุดสำคัญเลย จุดปลดล็อกเนี่ย เวลาเราบีบแล้วมันคลายไหมเอาทุกคนลองดูนะ บีบโป๊ะคลายปั๊บเลย มีหลายแบรนด์เลยนะที่บีบหนักๆจับหนักๆแล้วพอกดตรงนี้คลายไม่ออกเนี่ยต้องหาค้อนหาอะไรตีตรงเนี้ยมีเยอะเลยนะ เฮ้ยแต่อันนี้หมดปัญหานะ มันจับได้แน่นแล้วมันก็สามารถที่จะคลายได้ด้วยตัวปลดล็อกของมันเอง อ่ะอันเนี้ยถือว่าผ่านอีกข้อหนึ่งจับชิ้นงานแล้วตอกชิ้นงานไม่ได้เดี๋ยวชิ้นงานเป็นรอยนะ ไปตอกที่คีมล็อกแทนแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเพื่อที่จะให้ชิ้นงานนะมันเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งตามที่เราต้องการนะ ถ้าถามว่าใช้งานอย่างนี้ทนไหมนะ ให้ซื้อตัวเท่าไหร่ก็ไม่ทนครับเขาเรียกใช้งานผิดประเภทนะ ฉะนั้นนะอย่าใช้งานลั้นๆแบบผมนะ คีมล็อกที่ดีกว่านี้มีอยู่อีกมากมาย แต่ถ้าจะให้ประหยัดและคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปกับการใช้งานแล้วก็ผมแนะนำตัว ZICKO ตัวนี้ครับ ใครอยากได้ของดีและประหยัดเงินในกระเป๋าและผมทดสอบให้แล้วว่าใช้งานได้ดีจริงพิกัดสั่งซื้อตามไปเลยครับ ตรงนี้เลย